45 ลำ และให้ตายชาตินี้มันก็ไม่ได้ซื้อจนกว่ามันเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอีกก็ไม่ได้ซื้อต่อให้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นตุ้งติ้งมึงก็ไม่ได้ซื้อ ใหญ่กว่าการบินไทยก็รัฐมนตรีสุริยะจึงนี่แหละ ใหญ่กว่ารัฐมนตรีสุริยะจึงก็ นายกรัฐมนตรีที่ไปตรวจราชการภูเก็ตนั่นแหละ เพราะฉะนั้น คณะเดียวกันทั้งนั้นเลย คณะเดียวกันทั้งนั้น คณะที่เคยมีเรื่อง CTX คณะที่เคยมีเรื่องซื้อเครื่องบินมาจอดทิ้ง คณะที่เคยมีเรื่องซื้อเครื่องบินมาจอดทิ้ง แล้วก็น้ำท่วมปี 54 ก็ท่วมเครื่องบินด้วย สรุปซื้อไม่ได้ เพราะติดเรื่องแผนฟื้นฟูจ้า เนื่องจากการบินไทยอ่ะ นะเป็นกิจการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะเอาเข้าไปสู่แผนฟื้นฟู และคนที่ไปทำเรื่องแผนฟื้นฟูการบินไทยตอนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคตอนนั้นเป็นเลขานายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นฝ่ายกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยการที่การบินไทยฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ ไม่เจ๊งและไม่ยุบไปเหมือนกับที่ไอสเปตัวหัวตั้ง นะลูกเจ๊สมเคยประกาศว่าถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะยุบการบินไทย ปรากฏการบินไทยไม่โดนยุบ ไม่โดนยุบ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการผ่าตัดทำแผนฟื้นฟู แล้วก็เอาการบินไทยเข้าไปสู่แผนฟื้นฟู นะเพราะฉะนั้นกิจการการบินไทยจึงฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่ว่าพนักงานการบินไทย และบอร์ดการบินไทยก็ต้องทำทุกอย่างให้อยู่ภายใต้แผนฟื้นฟู และแผนฟื้นฟูนี้คือ อะไร คุณจะต้องไม่ใช้เงินเกินตัว และคุณจะมาซื้อเครื่องบินโบอิ้งเป็นภาระผูกพันเกินจากแผนฟื้นฟูนี้ไม่ได้ เพราะการจะซื้อเครื่องบินมาใช้อีก 45 ลำ ไม่ว่าพ่องจะเป็นใครเป็นคนสั่ง ไม่ว่าทักษิณจะเป็นคนสั่ง ไม่ว่าสุริยะจะเป็นคนสั่ง ทั้งสองคนก็ไม่ใช่พ่อมึง และก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในแผนฟื้นฟู ดังนั้นต่อให้ใครสั่งก็ตามแต่คุณก็จะไม่สามารถที่จะออกนอกแผนฟื้นฟูที่เสนอไปแล้วได้ ปรบมือค่ะ แปลว่า ซื้อไม่ได้ <laughs> โอเคนะคะ ยังซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟู แล้วคุณก็ฟื้นฟูก่อน ฟื้นฟูให้กิจการคืนมาแล้วก็มีกำไรก่อนที่อีสุริยะจะซื้อเครื่องบิน 45 ลำนั้นซื้อไม่ได้ เพราะว่าไม่อยู่ในแผนฟื้นฟูนะคะ โอเคค่ะ รอด <laughs> หมายถึงสุริยะรอด หมายถึงว่ากิจการการบินไทยของพวกคุณน่ะรอด <laughs> ค่ะ รอดนะคะ ปรบมือค่ะ ก็ต้องขอบคุณนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์แล้วก็ผู้ทำแผนฟื้นฟูด้วย คุณก็ทำแผนฟื้นฟูฉลาดนะ คุณการบินไทยคุณก็ฉลาดสหภาพการบินไทยก็ฉลาด พวกคุณสามารถที่จะหาคนมาทำแผนฟื้นฟูได้อย่างฉลาดเฉลียวมาก มันทำให้แผนฟื้นฟูของคุณเนี่ยสามารถแล้วคุณก็สามารถฟื้นได้จริงๆซะด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้การบินไทยมีกำไรแล้วนี่ใช่ไหม